สวัสดีครับผม กบนาครับผม <coughs> มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับแม่ประพันธ์ครับ แม่ประพันธ์อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ ถ้าพูดถึงเรื่องฐานะ แกก็บอกว่าก็ฐานะปานกลาง แกเป็นคนที่ว่าชอบทำบุญครับ แกเคยร่วมอนุโมทนาเกี่ยวกับสร้างวัดสร้างโบสถ์เนี่ย แกเคยถวายเนี่ยเป็นแสนเป็นแสนเป็นแสน แทบจะทุกครั้งเลยครับ เพราะว่าแกเป็นคนที่ว่า พอมีกระตังก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกกบนาก็คือ เวลาทำบุญก็ทำเต็มที่ ผมก็คิดว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็คือเยอะ นี่อาจจะเป็นอานิสงส์ที่ว่าทำให้ แม่อาจจะได้มีโชคมีลาภครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ว่าผมจะเล่าเนี่ยครับ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ หรืออาจจะเป็นเรื่อง ปาฏิหาริย์ผมก็ไม่รู้นะครับ คือ แกเป็นคนที่ชอบทำบุญ และก็แกเป็นคนที่ว่าชอบเสี่ยงโชคด้วย แกก็ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อนู่นซื้อนั่นเช่นกันครับ วันนี้ผมได้คุยกับแม่ประพันธ์ แม่ประพันธ์แกบอกว่างวดที่ผ่านมาครับ แกก็ถูกเลข 62 ครับ ก็ได้ประมาณหนึ่ง พูดถึงธุรกิจหน่อยครับ แม่ประพันธ์เนี่ย ตอนนี้คือ ไม่ได้ทำอะไรหรอก ก็คือมีลูกๆที่ว่าทำ ธุรกิจหลายอย่าง แล้วก็ช่วงนี้ ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเงินของเขาหรอก เพราะว่าเงินส่วนตัวที่มีก็คือใช้ส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับลูกๆ จะทำอะไรทำนู่นที่นี่ก็คือไม่ได้เกี่ยวกัน แต่ช่วงนี้ครับแม่ประพันธ์แกบอกว่า <coughs> เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะลูก มันก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ามันจะขึ้นนิดเดียวแล้วก็ส่วนมากมันจะลงลงลงแกบอกนะ เพราะว่าคือคนที่ทำธุรกิจเขาก็จะรู้กันนะครับ แกมีธุรกิจหลายอย่าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะ เป็นแค่ที่ปรึกษาให้กับลูกๆ เพราะว่าที่ผ่านมาแกก็บริหารมาหลายอย่างแล้ว แต่ก็ทุกวันนี้คือ ปล่อยให้ทุกอย่างเขาดูแลเอง แต่ก็ดูคร่าวๆ มันก็จะตุ้มๆต่อมๆมากกว่า จะได้ทุน แต่ส่วนใหญ่จะขาดทุนซะหลายกว่า แกเป็นคนที่ว่าชอบทำบุญ แล้วก็แทบจะโอนต่อโอนตังแต่ละวัดช่วยสร้างโบสถ์สร้างวัดนี่เป็นแสนๆครับ แล้วแกก็ศรัทธาหลวงปู่สวงมากๆ แกก็ บอกเลยครับคำเดียวคือแกไม่เคยดูผมหรอก แกไม่เคยรู้จักกบนาหรอก แกเพิ่งเห็นตอนที่ว่า ผมเนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับ ตุ้มมหามงคลแล้วก็ได้โชคได้นั่นได้ก็คือแกก็เป็นคนที่ว่าชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วแกก็เห็น แกบอกว่าแกน่ะไม่เห็นหรอกครับแต่เพื่อนของแกน่ะส่งมาให้แกดู ว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยคือ เขาทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วเขาได้โชค แกก็เลยไปเปิดดูครับว่าแกก็เห็นผมแกก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับเพราะว่าแกคิดว่า อย่างอื่นแกก็ดูอยู่แล้วอย่างอื่นแกก็ อันนี้อยู่แล้วแกคิดว่าของแค่นี้แล้วทำให้มันเปลี่ยนทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นแกก็เลยอยากจะ เช่าบูชาเพราะว่าแกเป็นคนศรัทธาอยู่แล้ว แกก็เลยไม่คิดอะไรมากมาย ยิ่งคนศรัทธายิ่งคนเชื่อครับ แล้วก็มาเจอลักษณะแบบนี้ครับ อะไรอะไรบางครั้งมันก็เปิดแกสั่งตุ้มมงคลของผมไปทั้งหมด7ตุ้มโดยที่ว่าไม่รู้จักผมเลยสักอย่างครับ แต่แกมั่นใจตรงที่ว่าเพื่อนเขาอ่ะ มั่นใจ แกก็เลยมั่นใจว่า สิ่งที่เขาส่งมามันก็คงไม่หลอกลวงมันก็คงต้องมีอะไรจริงแหละถ้าอย่างนั้นเขาคงไม่ส่งมาหรอก แกก็เลยสั่งตุ้มกับผมไป7ตุ้ม แกเอาไปให้ลูกทุกคนเลยครับ แกสั่งตุ้มกับผมไปตั้งแต่วันที่4ตั้งแต่วันแรกเลยที่ว่า ผมเปิดนะครับ แกสั่งกับผมวันที่4นะครับแล้วก็ผมก็ส่งให้แกตั้งแต่ก่อนวันที่10และแกก็ได้ไปก็ไปให้ลูกครับ บอกคำเดียวครับว่าเศรษฐกิจตรงนี้มันเป็นไป ลายต่างเนาะมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกแกก็พูดกับผมไทยนะบอกไทยบอกเล่านิดนึงครับ แกก็บอกว่าเอาไปให้เขาแล้วเอาไปให้ตั้งแต่วันที่9ที่10นั่นแหละ ไม่รู้จะเป็นยังไงหรอกเอาไปให้เสร็จ มีวันที่13ครับ13แกจำได้เลยว่า มีลูกชายของแกครับ โทรมาหาแม่ บอกว่า ฝัน ว่ามีพระ มากดออดอยู่หน้าบ้าน โอ้ยตัวนี้ขนคิงลุกยาวๆเลย ส่วนคนที่ว่าบูชาไปครับคือแม่ไม่ฝันแต่มีลูกชายคนหนึ่งครับ ฝันแล้วก็โทรมาเล่าให้แม่ฟังว่า มีพระรูปหนึ่งน่ะมากดออดอยู่หน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้านของลูกชายของแม่ ประพันธ์น่ะ คือขายอุปกรณ์ก่อสร้าง แล้วก็เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างที่ว่านำไปสร้างโบสถ์สร้างวัดศาลาแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น แล้วพระรูปนั้นครับไปกดออดกิ้ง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 อยู่หน้าบ้าน นี่คือเป็นความฝันของลูกชาย หลังจากนั้นครับเขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขาบอกฝันว่ามีพระมากดออดอยู่หน้าบ้าน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า ร้านน่ะอยู่ที่ไหน แม่พันธุ์นั้นอยู่ที่ไหนคือผมก็ไม่รู้นะคือ แม่แกก็พูดมาประมาณนี้ แล้ว เขาก็ฝัน แล้วตื่นเช้ามาครับ แกเป็นคนที่ว่าไม่เคยใส่บาตรเลยนะครับ และตื่นวันนั้นครับตั้งแต่6 โมงเช้าแกตื่นมาใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอยากตื่นมาใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จครับหลังจาก ไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปครับเปิดร้านปกติ มีคนมาสั่งของครับ เพื่อที่จะ ไปก่อสร้าง ใหญ่ๆครับใหญ่ๆ คือธุรกิจของลูกชายคนนี้ครับไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแค่ธุรกิจเล็กๆครับแต่ หลังจากที่วันนั้นครับวันที่ฝันนั่นแหละครับตื่นเช้ามาใส่บาตรแล้วมีคนมาติดต่อครับเพื่อที่จะมา ซื้อของเนี่ยให้ ไป ก่อสร้างเป็นธุรกิจขนาดใหญ่พอสมควรครับ นั่นเป็นก้อนแรกเลยครับที่ว่าในรอบปีครับที่ว่า พอที่จะได้กำไรหน่อยหนึ่ง แก บอกว่าแกไม่เคยฝันลักษณะนี้คือถ้าพูดถึงเนาะ คนไทยคือคน อันนี้คือคนมีกระตังคือเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ประมาณเท่าไหร่ครับแต่อันนี้คือเป็นความฝันของลูกชายแก มันก็แปลกนะ แปลกมากๆคือแกเล่าความฝันให้แค่คนเดียวครับคนนี้คนฟังนอกนั้นครับแกไม่ได้เล่าเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เกิดกับคนอื่นแต่นี่คือเกิดกับลูกชายของแกก่อน คนเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ไม่รู้นะครับ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มันเป็นไปได้หมดมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นตอนนี้หรือจะเป็นเดือนหน้าหรือจะเป็นปีหน้า สำหรับผมครับ5ปี ผมก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เป็นไม่ได้เกิด ปาฏิหาริย์ตั้งแต่วันแรก2วันแรก3วันแรกปีแรก มันก็ไม่ได้เกิดครับผมเพิ่งมาเกิดตอนที่ประมาณ3ปีหลัง นะครับผมเพิ่งมาเกิด3ปีหลัง4ปีหลัง5ปีหลังนั่นเองครับ บางคนเขาอาจจะไปเปิดโชคเปิดลาภ ให้เขาก็ได้ครับ ผู้เป็นแม่ครับที่ว่าเช่าไปครับแกก็รู้สึกว่า มันแปลก มันแปลกมากๆอะไรมันจะประมาณนั้น แกเช่าไป ก็ เยอะพอสมควรครับแล้วแกก็ทักมาเล่าให้ผมฟังแกบอกว่าแกอยากขอบูชาเช่าต่ออีก แกก็สั่งกับผมอีก10 ตุ้ม ผมก็ ทุกอย่างนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่า ของมงคลของผมเนี่ย จะศักดิ์สิทธิ์นะผมไม่ได้บอกเลยว่าของมงคลที่ว่าผมทำนี่จะศักดิ์สิทธิ์นะ เพียงแค่ว่าผมถือมาแล้วมันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์กับผมแปลกๆผมก็เลยอยากให้ทุกคน ไปลองไปดูครับเผื่ออาจจะฝันหรืออาจจะอะไรแปลกๆก็ได้100 คนครับ บางครั้งมันก็ไม่ได้เกิดกับ100 คนอาจจะเกิดแค่10 คน20 คน ก็ได้ แค่นั้นเองครับ ผมก็ <coughs> บางทีพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อต้องเกิดกับตัวเองก่อน ตอนนี้ครับมีคนทักมาเล่าหลายสิ่งหลายอย่างแปลกๆให้ผมฟังเนี่ยเยอะมากผมบอกเลยครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ โชคลาภ ไม่ได้เกี่ยวกับ หวยรวยเบอร์แค่อย่างเดียวครับมันเกี่ยวกับอย่างอื่นด้วย อันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณแม่ประพันธ์มากๆครับ ที่เล่าแนวทางให้ฟัง งวดเมื่อกี้ครับแกว่าแกถูกเลข62งวดนี้ครับ แกบอกว่า แกจะซื้อเลขที่บ้าน คือ 389/369 นี่คือตัวเลขที่ว่าแกจะซื้อครับเป็นเลขที่บ้าน ลองดูนะครับ ไอ้ที่ว่างวดเมื่อกี้ครับแกถูกเลข น่ะจริงๆแล้วคือแกถูกเลข62ใช่ไหม แกบอกกับผมว่าแกถูก62แต่จริงๆแล้วแกถูกเลข662แกซื้อเลข660 661 662และก็663ครับนี่คืองวดที่ผ่านมาแกพูดกับผมว่าแกถูกเลข62แต่ที่ไหนได้ครับแกถูกเลข662ถ้าใครดูถึงตอนนี้ครับจะรู้ว่าแกถูกเลข3ตัว แล้วก็งวดนี้ครับแกว่าแกจะซื้อเลข 389/369 นี่คือเลขที่บ้านที่แกจะซื้อครับ1 ตุลาคม 67ผมไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ถ้าหากว่าทุกคนไม่ได้สัมผัสกับตัวเอง ไม่ต้องเชื่อครับ อันนี้คือแค่คำบอกเล่าแค่คำ อะไรเฉยๆครับ แค่นั้นเองขอให้ทุกคนครับโชคดีมั่นหมานขอบคุณแม่ประพันธ์ หลายๆครับผม